คือมิดคือมีเถเฮือนนี่
ห้วยเจ้าข้อง
เอ้ามีผู้อยู่อยู่ตัวล่ะเมียเจ้าเด้สัน
พุ่นแล้วก็อยู่หลังบ้านพุ่นแล้ว
ยังไงล่ะเรื่องนั้นแล้วล่ะบ่
เรื่องไหน
เอ้าเรื่องผู้สาวเจ้าน่ะแม่เฒ่าห่าโทรหากันโทรไปโทรมาเมียจับได้วะติ ผู้ใดล่ะอีใหม่หรืออีเก่า
อีไม่นั่นแหล้ว
โอ้ยตายนี่แม่ระวังเด้อเป็นดูต่อดูบ่เลิกบ่แล้วนั่น
มันเป็นหยังล่ะเจ้ข้อง
เจ้าก็คิดเบิ่งตีถ้าสมมุติว่าเมียเจ้าไปมีผู้บ่าวใหม่เจ้าสิเฮ็ดจังไดเอา
ห้วยมันก็ได้คาทีมรถแล้วบ่ได้ใจดีปานนั้นเด้ข่อย
ขันตัวขันบ่แม่นเพิ่นนั่น
เจ้าได้เบิ่งหนังเรื่องวันทองสองใจบ่เขาเอาไปตัดหัวเขาเอาไปประหารชีวิตผู้ใด
โอ้ยจะเป็นผิดหลายขันผู้อื่นนั่นบัดเจ้าของเด้สันเขาสิว่าเอาไปฟักลาบมุ่นอุ้ยปุ้ยพุ่นบ่
นั่นแล้วเออ เอาไปฟักลาบมุนอุ้ยปุ้ย
เออ แต่วันห้องสองใจก็ยังเอาไปประหารพอแห้งแล้วส่วนมันเจ้าสิบใจเขาสิบ่ไปฟักลาบซะบ่เท่าห้า
เอา